แค้นครับ <laughs> มันแค้นครับมันแค้น กลืนบ่ลง สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับในช่องเบ บอลนะครับ วันนี้เราก็มาในช่วงเย็นเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ เวลา สองทุ่มสี่สิบสาม นะครับผม ก็ วันนี้เราจะ มากิน วันนี้ก็จะมากิน เป็นลูกชิ้นนะครับ20 ไม้ ว้าว บุบ ถามว่าจะกินหมดไหมนะฮะ ต้องมาดูกันนะครับผม ทุกคน โอ้คือมัน เยอะมาก ก็เป็นลูกชิ้น20 ไม้นะครับ ก็เป็นนี่เป็นน้ำ จิ้มนะครับน้ำจิ้ม เราก็จะราดกันเลยนะครับทุกคน สุดยอดมาก ก็ขอเตือนคนที่ยัง ไม่ได้กินข้าวนะครับแล้วคนที่ดูช่วงดึกนะครับ อะไรก็ไม่รู้ ก็ เราจะมาเริ่มกันเลยนะครับทุกคน 3 2 1 ไป นี่ก็ ไม้แรกของเรานะครับ ไม้ที่หนึ่งแล้ว ผ่านไป ต่อด้วยไม้นี้กันเลย ไม้ที่ 3ผ่านไปนะครับ จะกินหมดไหมเนี่ย ไม้ที่6ผ่านไป ไม้ที่7นะครับ มาที่10ผ่านไปนะครับ แค้นครับ <coughs> มันแค้นครับมันแค้น กลืนบ่ลง บ่ได้แค้นแต่ยังไงนะครับ บ่ผิด ไม่ได้หันมองอะไรนะครับหันมองน้ำครับน้ำหมดครับทุกคน ติดข้อครับ อีก5ไม้เท่านั้น มันจะกินไม่ค่อยพูดเลยนะครับใช่ไหม เราจะมา รวบ2เลยนะครับ17 ไม้ พูดตามตรงนะครับยาก ผมก็เพิ่งซื้อมานะลูกชิ้นนี่ ไอ้สีเหลืองๆเนี่ยครับเจียวยาก หนามากเลย10 9ไม้สุดท้ายแล้ว ดูหน้าผมทุกคน
ผักก็กินผักไปเยอะนะครับ นี่เพิ่งกลับมากินนะครับ ก็ กดที่ไหนล่ะ
เราจะมานับดูนะครับทุกคน
1 2 8 6 3 4โอ้นับช้าเกิน4นี่เป็นอีก4ไม้นะครับ4 4แล้วก็6 8 10 12 14 16 18 20
ปรบมือครับ ปรบมือ สุดกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกนะครับ ก็เหลือแล้วนี้เราก็อย่ามานี่คือน้ำจิ้มนะครับ เราจะมาซดกันนะครับ ก็กินนะครับ คือเรากินอะไรเราต้องกินให้หมดนะครับ เราอย่าเป็นคนกินทิ้งขว้างนะครับ ก็กินให้หมดนี่เดี๋ยวผมก็จะกินจานกินซอสกินนี่นะครับ หลังปิดกล้องผมก็จะกินนี่ด้วย นี่ก็ไว้กินหลังปิดกล้องแล้วกัน <laughs> อายอก ก็ คลิปนี้นะครับ ก็เป็นการกินลูกชิ้น 20 ไม้นะครับ ก็ หมดไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ คลิปหน้านะครับ ทุกคนอยากให้ผมกินอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ล่างคลิปนะครับผมใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ Subscribe นะครับอะไรครับ แล้วก็กดกระดิ่งติ้งหน่องติ้งหน่องให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ลาทุกคนไปก่อนนะครับ ลืมอะไรก็ได้แต่อย่าลืมเบบอลนะฮะ ไปแล้ว